สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีประพาส ศกุนตนาค วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีประพาส ศกุนตนาค ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจและปอดอักเสบจากการติดเชื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี พลตรีประพาส ศกุนตนาค เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บิดาและมารดา คือรองอมาตย์โท ขุนเหมสมาหาร ประพงศ์ ศกุนตนาค และพริ้งศรีเพน สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำนวยศิลป์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนสุทธิประสาทวิทย์จังหวัดชัยภูมิ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมนายร้อยรุ่นที่ สิบเจ็ด จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สิบ และโรงเรียนเสนาธิการทหารบก และจากวิทยาลัยทหารบก ด้านการงานเข้ารับราชการที่กรมทหารสื่อสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ต่อมาย้ายไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหรือโรงเรียนจปร สอนวิชาทหารทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งดูแลการเรียนการสอนดนตรีไทย และยังทำงานให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกควบคู่กันไปด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นยศพลตรี ทั้งนี้พลตรีประภาสได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประกาศเหตุการณ์สำคัญหลายครั้งที่เป็นสถานการณ์ความมั่นคงของชาติ หลังจากเกษียณราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจนถึงแก่อนิจกรรม ด้านครอบครัว สมรสกับนางสุปรียา ศกุนตนาค มีลูกสี่คน หนึ่งในนั้นคือพลเอกสันติ ศกุนตนาค หัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการ ประจำผู้บังคับบัญชาของกองทัพบก และเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่